สบายดีป้าลุงนะลูก
เฮ็ดหยังกระตกอีกล่ะ
สบายดีจ้าป่าลุง
เฮ็ดข้าวต้มพัดนะ
อีแม่ใส่หยังลงไปนี่มันคือแซ่บแท้
โอ้ยใส่กะทิใส่น้ำตาลลูกเอ้ยเฮ็ดข้าวผัดพี่น้องข้าวต้มพัด
ยังเขาเขา
กล้วย
โทรศัพท์
เน้นกะน่าซื้อมาไว้แต่ว่านนี่พู้นแหละ หมู่บ้านนี่เขาบ่ทันปิดได้แต่มื้อนี้หันปิดตลาดเด้อพี่น้องเด้อปิดตลาดห้างขอกห้างค้าพี่ช้างเขากับปิดเบิดแล้ว เลยบ่มีแนวเฮ็ด เอาอันนี้นะ
แต่เลยมาเห็ดข้าวต้มค่ะ
กะทิยังอยู่กล่องหนึ่งก็เลยเฮ็ดขนมสู่เล็กน้อยกินก่อน
เอาโทรศัพท์
แม่ปุ้งนี่แหละอยากอยากพี่น้องเอ้ย
มันก็ไปเอา
อยากฮู้ว่ามันแซ่บนี่มันยังแน่
ในขึ้นเนี่ย
หึ อยากฮู้บ่คนสวย
เราตะคุ่มแล้วก็
ใส่ใจลงไปลูก
อ้าว อืม
ใส่ใจลงไป
หน่อยได้เห็น
เสร็จตองตัดตองแม่สิห่อขนมนี่
หามึงหาหน่อย
ตอง
ห่อขนมพี่น้องเอ้ย
ไปหามันเลย
ตัดตอง
สามโมง
มาพี่น้องวันนี้วันนี้มีเรื่องมีงานมีหยังเห็ดขนมกิน มาพี่มาพี่ ยับไปยับไป นั่งลงอย่าเฮ็ดอันนี้แม่สิเฮ็ดนั่งเบิ่งเจ้าค่ะ นั่งเป็นกำลังใจ
แม่ อยากเฮ็ดงาน
แม่ให้นั่งเป็นกำลังใจซื่อๆ
อืม เอาโทรศัพท์มาบอกกำลังใจนะ
เฮ็ดอีก
สบายดี เอฟ ซี บดสุขุสุคน
แม่อีกคือบ่ได้
สบายดีจ้า
เอามามีตัดนะ
เอามา
อาตัดตัดใบตองนี่นางน้อย ตัดประมาณสำนีเด้อ
อีกคือบ่ได้
นี่คือไปได้ เอาสำนี
แม่อันนี้มาจากไหน
เออ เออ กำลังกำลังไปเลาะตลาด
โทรหาเขาไหมล่ะ
สบายดีจ้า ลุงปานาอาเบิดสุคนสุคน
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้าป้าลุง
ลุงน้อยก็ค่าอันนั้น
มาห่อขนมเด้อจ้าเด้อ
อันนั้นโต
เขาล็อกดาวน์หมดแล้วเซโน่นะพี่น้องเอ้ย ล็อกดาวน์หมดแล้ว บ่ได้ไปแล้วห้านค้าห้านขาย เห็ดขนมกินบัดนี้กะ ตัดมา ข้าวต้มพัดพี่น้องเอ้ย
กินข้าวต้มแบบสบายสบาย โอ้
เห็ดแบบง่ายๆ ลุงไปเอาบ่วงให้แม่นะไปบ่วงน้อยไปลูก
ไม่ใส่เกลือบ่ต้มนี่
ใช่เลย
ง่ายๆก็อิ่มได้เหรอ
เอาลูกเนาะ เหรอ น้องลุงคนสวย
เร็วๆอีหลาเร็วๆ หลาคำแพงไวๆ
อ่ะเอาบ่วงน้อยดิ
เออ
อ่ะเอ็ดเป็นสามอันจ้ะ
บ่วงแม่สิตักใส่อันนี่นี่นี่
เดี๋ยวมันซื้อไม่พอ
ใส่ห่อนี่ลูก
แป๊บกินข้าวนี่
บอโดน
อืม
เอ็ดสองอันหรือสามอันเอ็ดสำนีบอ
อ่ะ ได้เร็ว นี่
เออบ่วงอันนี้แหละ
สองอันจะมันมีพอ
พอ
พอบอก
เออ
บอกเอสามเออเอสองนะ
ตอนนี้ก็น่ากับจักเรียบร้อยได้พี่น้องมีแต่เฮาสิมา ใส่เกลือลงไปพี่น้อง
ห่อกินเองบ่ต้องห่องามดอกพี่น้อง
โอเคพี่น้องถามมันกดไปแล้วเนาะก็จะเย็นน้ำออก
โหกินเองบ่ได้หาให้ คนอื่น
บ่ต้องห่องาม
ต้องหอยงามก็ได้
ห่อกินเองห่อหนึ่งสุกแล้วก็กิน แม่นบ่นางลุงนะคะ โห บ่เห็นหดลูกซ้ำ แม่บอกให้มานั่งเป็นกำลังใจให้แม่ซื่อๆ
นั่งจะซ้ำ
เออนั่งเป็นกำลังใจก็พอแล้วเจ้านะจะเห็นบ่เป็น
อืม
คือพาเฮ็ดแต่ขนมหวานกินพี่น้องเอ้ย นั่งลงลูกนั่งลง อืม อืม ไปกินไปเฮา กินของหวานก็เอามากิน แล้ว
มาเป็นสาวเลย
ไปปล่อยน้ำตู้ซักผ้าไหมลูก
เลย
เออจะเป่งใส่จะปั่นหรือยังไงง่อย
กันแล้ว
ปล่อยออกเนาะบัดนี้ไปลูกไป ไปปล่อยออกแล้วลูกเด้อ ปล่อยแล้วก็ปล่อยใส่อีกเด้อลูกเด้อน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่ ปั่นอีก
เฮ้ยมายังเข่าคือหลายแต่เนี่ย
อ้าวบางทีมีข้าวหนึ่งกินได้เฮ้ย
วันนี้เอ็ดขนมแล้ว
อืม หาผ้าสะอาดสะอาดมาให้สามี
เออ เลี้ยงก่อน
เอาในติ๊บบนนี้มีเข่าประมาณได้ไร
เอาไปหนึ่งเลยเลย
นี่ได้นี่
อ๋อ
คอยเอามาเห็ดขนมแล้วเฮ้ยเอ้ยได้หนึ่งใหม่ อยากแม่หวานๆเย็นๆพี่น้องเอ้ย
อ่าพาไปใส่เบิร์ด ไปหลัง
เออซุปน้ำเลยตักซะก่อน ฮ้อนเอาขนาด ได้ห่มไผ่แล้วพี่น้องเอ้ยได้ย้อนห่มไผ่แล้ว มีประโยชน์ปลูกก็ได้ ปีเดียวใหญ่เลย ปลูกปีกายนี่ คันเนื้อที่กว้างๆจะอยากปลูกหลายๆพี่น้องก็ไม้ พอได้กินหน่อกินหยังมันกินแหนงมัน ปลูกอ้อมหัวเลย
อืมหัว
เออ
อืม อืม อืม
แซ่บบ่ลูก
ได้
ยับมาพี่ โอ้ยอยากให้ป้าลุงเห็นกะ อืม โอ้ย เหงื่อย่อยพลับพลับพลับ เมื่อคืนนี่ฮ้อนบ่นางน้อยนอนอยู่ห้อง อ๋อสาวคือฮ้อนแห้งแท้ๆ
แม่ เอาเฮาแบบเฮาว่านอนคนเดียวนี่เฮาก็จึ้งเฮาคนเดียวมันก็เริ่มมีฮ้อนแห้ง
แม่แม่ แม่แม่ยังอันนี้
ปวดลูกปวดอันนั้นอยู่
เฮายังก้มขานอนใช่เมื่อคืน
แม่แม่ยังอันนี้
เฮ้อเฮ้อเฮ้ออันเฮ้อเฮ้อเฮ้อเท่าตีนเย็นซื่อๆแบบ
ฮ้อนจนเร่ง
เฮามีแต่อันนั้นซื่อ
จนเร่งแอร์ฮอตซาว
อืม
ยังฮ้อนอยู่คือวะเป็นอะไรเนาะ
แม่แม่ยังอันนี้
แม่งอันนั้น โตได้นี่
เอามันมาอย่างไร
มันก็มาแล้วมันอยากกินมันหิวลูกเอ้ย
เอาเหี่ยว
มันหิวมันมาหา เหยื่อหาแนวอยากแนวกินไปสู่ลูกมันกิน
มันมีลูก
นี่อะไรลูกอยู่ในห้างมันพวก
โอ้
ๆแต่ยานค่ะวันนี้
โอ้ย
มันหิว
อืม
ลองหอลองมือ
อืมอืม
ห่อบ่ยากดอกน้อยเอ้ย
อืม ย่าน ย่านดู
ห่อง่ายๆไม่ต้องห่องามดอก ห่านห่านห่าน
ย่านมันตก
มันบ่ตอดลูกมันบ่ตอดนั่งรถ
อืม
คันเฮามีเอสเพลอมันมันก็มีเอสเพลอเฮาแหละ
อืม
บ่ตอดเจ้าดอก
อืม
เออเชื่อแม่นี่ บ่ตอดเจ้าดอก
แต่มันคือบินไกลฮะอ้อมาอยู่แต่เหตุเลย
มันหาแนวกินแนวนั้นแหละลูก
คือบ่หันถามว่าเฮ็ดหยัง
มันบอกกินข้าว
มันบ่กินข้าวต่อนะมันกินซีนป้าไปปิดได้นะ เฮ้ยเฮ้ย
พอหน้าปิดได้แน่
เอามันกินซีนบ่ต่อนะ
พอหน้าปิดได้แน่
ต้องเอาหากระหู
ปิดได้แน่
โตก็บ่ได้ยิน ลูกเอิ้นก็บ่ได้ยิน หูสั้นคลีใส่โทรศัพท์ใครเด้อ
เอาถ้วยลงก่อนเหรอ
แม่นแล้วเอาถ้วยลงก่อน ตักข้าวใส่
เรื่องลงก่อนตักเขาใส่แล้วก็ห่อ
ข้าวนี่ก็คั่วใส่กะทิน้ำตาล เกลือ น้อยหนึ่งเกลือ เป็นหนึ่งให้เฮาก็กินมานี่ค่ะ
อุ้ยเกิบออกมามีเป็นรูปเป็นร่าง <laughs> สวยอยู่
เหือท่วมนาแล้วนางหน่อย
ไม่มี
เหือท่วมนาแล้ว บ่มีแล้วเจ้านะ คนจ่อยบ่มีเหือดอก
หอนทำเลยก็ไม่มี
เบิ่ง สาวแน่ละไขมันบักหลายๆนี่
ติ๊กติ๊กตัก
เอาทิชชู่มาซับให้แม่กว่าอีหลาคำแพง
ติ๊ก
คนสวย
ไป
อ้าวคือน้อยค่ะแก
ทิชชู่มาซับให้แม่นะ
<laughs> น้อยสุดในบรรดานี่
ห่อโลดห่อมันแล้วแล้วก็เป็นหนึ่งได้กินไว้
อะไร
เรียกแม่ปุ้งก็บ่ได้มีเพียงพี่น้อง <laughs> กินแล้วก็นอนพักผ่อน
มาห่อขนมอีก
กินแล้วก็พักผ่อน เอามาเออโอ้ยฮ้อนเด้
เมื่อนี้บอสาวน้อยออกมาฮะ
อืม ฮ้อนเด้ฮ้อนเด้
ห้องไฟหน่อยคิดนี่
ของเอ้ย
ตัวนี้ ตัวนี้น้อย
แต่เอ้ยเอากล้วยน้อยคือกันได้ อืมเกือบสิมีเป็นรูปเป็นร่าง
โอ้ยน้อยแท้ ของอีแม่ใหญ่ๆมาเปรียบเทียบกัน
พอดีค่ะ
อันนี้อย่าไปจับนะลูก มันสิรุดเบิดนะ
อ้าวบ่บ่บ่ได้เอาจิ้มบ่ได้เอาแนวจิ้มฟัน มันยัดใส่ดิ
บ่บ่บ่
อ้าว มามันจะแกะง่าย
อืมกินโลด แต่แน่นี่แล้วก็หนึ่งกินเลย
โอ้ อะไร
จัก จักภาษาลาวบ่
จัก
จักเขียนอะไรจัก
จักจอสาจอจัก
เขียนตัวหยังแน่
ตัวจอ
มีตัวหยังอีก
มาจากไม่ตั้งแล้ว อยากจัก
สะกดทางท้ายด้วยค่ะ
แล้วก็ทางไทย
ตัวสะกดทางท้าย
ตัวหยังเหมือน หืม
อืมแล้วก็ทางไทย
อืม
แม่มามีตัวสะกดนี่
ตัวนั้นทางท้ายเด้
ตัวทางหลังจอจอกหันตัวหยังเอา
แล้วทางหลังจะสา
โรงเรียนอันน้องลุงสอนเบิดแล้วบ่อามี หยัง มีพวกแบบ เออนะที่เขาว่า
จักหายังบ่ดู
อีหยังเดี๋ยวนี้
จักหาบ่มีแนวตุ้ม
ลืมเลยเด้ลืมเลยเด้
ลืมแล้วเพราะว่า ถาพังก็ถาพัง
เบิ่งท่าฟังอ่ะ คิดก่อน ลืมแล้วท่าคิดก่อน
อืม จับให้แม่ดูนี่
เหนียวเนาะ
เหนียว
มันก็ติด
มีเป็นรูปเป็นห้างเลย <laughs> มีสามเหลี่ยมเลยเนี่ย
อย่ามัน
บ่ต้องเฮ็ดงาม
ห่อในใบตองแล้วก็อย่าเดี๋ยว
บ่ต้องเฮ็ดงามหยังมาก
อืม เอาเห็ดกินเอง
อืมบ่ได้เฮ็ดให้คนอื่น
ไม่ต้องเห็ดสวยๆดอก
บ่บ่ต้องเฮ็ดให้คนอื่น มาบ่ได้เฮ็ดให้คนอื่นเด้ บ่ต้องสวยก็ได้
ทำกินเอง
ตอนนี้แม่เราก็เห็ดข้าวต้มใกล้สิแล้วแล้วจ้า
ห่อห่อใกล้สิแล้วแล้ว
อ๋อใกล้สิแล้วแล้ว
อืม นั่น
แม่ค่ะ
มา มากล้วยเรือ
แม่แม่ค่ะ ค่ะข้าวมันเรื่องกินได้ปะ
มันบ่เหลือแล้วนี่ลูก
อ้าว
ก็ถ้าไปกินแบบมันสุกกว่า
อืม
มันสุกเจ้าก็ได้กินคือเก่าหั่นละ
ลูกกำลังแซ่บ อืม อืม
มันแซ่บลาป้าลุงซะฮะ แล้วแล้วมันจะเตรียมหนึ่งแล้วก็สู้เล็กน้อยกินพี่น้องเอ้ย
คลิปนี้น้องลงกับขอลาไปก่อนเดี๋ยวจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องลงคนน่ารักด้วยจ้ะ ช่องเขาบอก
ต้องแม่นี่ล่ะ
ฝากช่อง น้องลุงคนน่ารักแล้วก็ ลุงนภาสาวเซโนด้วยจ้าบ๊ายบาย อืม